กดแค่แป๊บเดียวครับรถ รอบขึ้นมาไวมากนะครับเนี่ยตอนนี้ ถ้าจะขับอย่างนี้ได้ก็ต้อง เราก็ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการใช้งานโหมด Super AI นะครับใน คันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า คันเร่งทุกโหมด Super AI เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับผมก็คือตอนนี้ผมขับอยู่ที่รอบไม่เกิน 2,000 นะครับ มันก็จะดึงโหมด Eco มาใช้ให้นะครับผมในทีนี้ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราเร่งแซงนะครับผมจังหวะเร่งแซงจังหวะออกตัวนะครับ ทีนี้มันจะดึงโหมดสปอร์ตมาใช้ให้ทีนี้ผมจะลองขับดูนะครับผม มันก็จะดึงโหมดสปอร์ตมาให้ใช้โดยอัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้ การทำงานแบบ auto เลยนะครับผมเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ตามการใช้งานจริงเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นโหมด Super AI นะครับแล้วทีนี้ผมจะมาเปิดโหมดสปอร์ตขับดูว่าเป็นยังไงบ้างว่าต่างกับ AI ยังไงนะครับผมโอเคตอนนี้ผมตั้งไว้ที่เบอร์ 17 นะครับ ตั้งโหมดสปอร์ตไว้เบอร์ 17 โอเคลอง อันนี้คือรอบมันจะไวตั้งแต่กดคันเร่งครั้งแรกรอบจะมาไวตั้งแต่รอบ 1,500 ขึ้นไปเลยนะครับผมอันนี้สำหรับ โหมดสปอร์ตนะครับทีนี้มาดูอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะทำให้ดูก็จะเป็นโหมด cruise control นะครับสำหรับรถคันไหนที่ไม่มี cruise control นะเขาเรียกว่าโหมดตั้งรอบตั้งความเร็วนั่นเองเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เราจะกดมาที่ โหมดนะครับ FE นะครับผม โอเคตอนนี้ผมจะไม่เหยียบคันเร่งนะครับ ผมจะตั้งรอบขึ้นไปเลยนะครับผมโอเคลองดู เรากดขึ้นไปเลยครับ เนี่ยคันเร่งผมไม่ได้เหยียบนะครับผมนี่ให้ดู นี่คันเร่งไม่ได้เหยียบ รถก็ไปปกติ นะครับ นี่เป็น cruise control ในตัวนะครับผมก็ตั้งรอบไปเลยครับ กดเพิ่มขึ้นได้ เนี่ยครับเห็นไหม เดี๋ยวดูมุมกว้างเนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ เนี่ยรถก็ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับผมโอเคถ้าเราจะออกจากโหมดนี้นะครับก็ แตะคันเร่งครั้งเดียวนะครับมันก็ตัดออกจากโหมดนี้แล้วนะครับ โอเคเรา มาโหมด AI อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะลองขับโหมด AI นะครับในทางไกลๆดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมมันจะดึงโหมดสปอร์ตมาใช้อัตโนมัติเลยถ้าเรากดคันเร่งไปที่ประมาณรอบ 2,000 นะครับผม อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับก็เป็น รีวิวให้ดูนะครับผมว่าประสิทธิภาพของคันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับทำงานอะไรได้บ้างนะครับผม ก็คือตอนนี้ผมกดคันเร่งแค่หน่อยเดียวนะครับ ดูความเร็ว รอบขึ้นไวมากเมื่อกี้จาก ไม่ กดแค่แป๊บเดียวครับรถ รอบขึ้นมาไวมากนะครับเนี่ยตอนนี้ ถ้าจะขับอย่างนี้ได้ก็ต้อง เราก็ต้องเซ็ตช่วงล่างให้ดีหน่อยนะครับผม โอเคต้องยกแล้วครับผม ก็เป็นรีวิวนะครับผมโดยช่างวินนะครับ ก็ถ้าพี่ๆที่สนใจคันเร่งไฟฟ้า F1 ระบบSuper AI นะครับถึง 99 ระดับเลยนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรีวิวนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ฟังก์ชันให้เล่นนะครับ อันนี้ผมก็จะ นำ3ฟังก์ชันมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันทำได้ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถ กดเล่นได้เลยขณะขับขี่แค่ยกคันเร่งก่อนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ สวัสดีครับ